ครับเดี๋ยวเรามาแก้อาการนี้ด้วยกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดจากอะไรนะครับเวลา กด คลัตช์มันดังนะครับ ครับผม เจอปัญหาครับ เมื่อกี้เปิดห้องครัชก็ปกตินะครับ เวลาตั้งครัชขึ้นปกติแล้วเหยียบเกียร์นะครับเหยียบครัชนะครับจะมีเสียงดังครับ นะครับ ปล่อยหายครับหย่อนครัชหายครับ ถ้าตั้งครัชขึ้นปกติเหยียบเกียร์แล้วจะมีเสียงดังครับ นะครับ ครับผมก็หลังจากอาการ ที่กล่าวมานะครับตั้งครัชขึ้น นะครับ ก็ทำการตั้งครัชขึ้นนะครับครัชสูงครัชอยู่ในระดับปกตินะครับ จะมีเสียงดัง นะครับ เวลากดครัชจะมีเสียงดังนะครับ ถ้าเราหย่อนครัชลงนะครับ กดครัช กดเกียร์นะครับ ก็ปกติเงียบนะครับ แต่ทีนี้รถไม่มีครัชนะครับ แต่ทีนี้รถไม่มีครัชเวลาสับเกียร์นะครับรถจะมีอาการกระโดดนะครับ รถจะมีอาการกระโดด พอกระโดดเกิดการกระชากปั๊บนะครับลูกปืนวันเวย์ นะครับ ปืนวันเวย์คือตัวไหนนะครับนี่ไง จุด รังลูกปืนครัชหรือว่า เสื้อลูกปืนวันเวย์นะครับ จะแตกแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะรถของวัยรุ่นนะครับที่มีอาการสับโดดนะครับสับเกียร์ยกล้อ อะไรประมาณนี้นะครับ ชุด ลูกปืนรังครัชเนี่ย จะแตกนะครับ ถ้าชุดลูกปืนรังครัชตัวนี้แตกนะครับหรือว่าวันเวย์ครัชนะครับ ถ้าลูกปืนตัวนี้แตก อาการอันดับแรกนะครับ อาการที่มาอันดับแรกเลยนะครับก็คือ กดคันสตาร์ท นะครับ จะมีอาการวืดนะครับ อาการวืดแบบ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับ เหมือนกดฟรีทิ้งเฉยๆนะครับ ซึ่งอาการนี้นะครับก็ อย่างที่ว่านะครับมันก็ต่างจากอาการของคลัตช์ลื่นนะครับ ถ้าในส่วนของอาการคลัตช์ลื่นนะครับจะมีอาการหนืดๆลงสักนิดนึง นะครับ จะมีอาการหนืดๆลงนะครับแล้วก็หนืดคงที่สม่ำเสมอนะครับ ส่วน อาการของวันเวย์ครัช นะครับ อาการของวันเวย์ครัชนะครับ นอกจากว่าจะ สตาร์ทวืดแบบไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอาการนะครับ เกาะบ้างไม่เกาะบ้าง นะครับการสตาร์ทนะครับ ที่หนักๆไปกว่านั้นก็คือลูกชุดถ้วยรังครัช นะครับ เกิดอาการล็อกนะครับ เกิดอาการล็อกทีนี้ ครับ พอเกิดอาการล็อก ปัญหาที่เกิดก็คือเวลาเข้าเกียร์นะครับ รถจะกระโดดไปแล้วก็ดับนะครับเหมือนกับรถมีคลัตช์นะครับ เหมือนกับรถมีคลัตช์นะครับ เหมือนกับรถคลัตช์มือว่าง่ายๆนะครับพี่น้อง นะครับนั่นคืออาการของเพิ่นนะครับของชุดวันเวย์คลัตช์นะครับแต่ปัญหาของรถคันนี้คือยำมาก่อนแล้วนะครับ ไม่ต้องสืบนะครับ ดูสภาพหัวน็อตครับ จนมาขนาดนี้นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนมาแล้วนะครับเปลี่ยนน็อตเปลี่ยนอะไรประกอบเข้าไปนะครับหลังจากประกอบเข้าไปผมก็ไม่รู้ นะครับว่ามี เขาประกอบผิดพลาดมาอะไรยังไงนะครับเขาไปลองแหวนลองอะไรมาหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้ดูตรงนั้นนะครับ แต่ปัญหาที่เกิดก็คือนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ครับ ไอ้ตรงปุ่มมาร์กนะครับ มันเกี่ยวกันกับเนี่ยท่อน้ำมันนี่นะครับท่อน้ำมันที่จะเข้ามาเลี้ยงห้องครัชชุดเกียร์แล้วก็ เลี้ยงปลายเพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ซินสองตัวนี้นะครับสำคัญนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับซินสองตัวนี้สำคัญนะครับอย่าให้ขาดอย่าให้หายนะครับ เพราะว่าจะเป็นตัวอุ้มน้ำมัน นะครับไม่ให้น้ำมันรั่วนะครับเพราะว่าปลายเพลาข้อเหวี่ยงกับ ปลายคลัตช์นะครับจะสวมเข้าตรงนี้แล้วก็น้ำมันเครื่องจะเข้าไปเลี้ยงข้อเหวี่ยงแล้วก็ไปเลี้ยงชุดเกียร์นะครับ นี่นะครับรอยเบียดนะครับ เวลากดคลัตช์ลงมานะครับมันจะมาเบียดตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เขาทำมาก่อนเราแล้วนะครับไม่รู้ทำอะไรมาบ้างแต่เยิน ยับเยินมาเลยนะครับ อ่ะดูลักษณะการทำงานของคลัตช์นะครับ ผมจะกดเกียร์นะครับ นี่นะครับ ท่านจะเห็นนะครับ ชุดคลัตช์นะครับแยกตัวออกนะครับ ครับ อะไรเอ่ยมีปัญหาอีกฝั่งนี้อีกนะครับเนี่ย นะครับ มีปัญหาฝั่งกลไกกดคลัตช์อีก นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับปัญหาฝั่งกลไกกดนะครับฝั่งนั้น นะครับ นะครับ ก็คือทำงานคนเดียวนะครับไม่มีใครช่วยนะครับ ถ้ามีคนกดคลัตช์ให้เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะครับ ว่าลักษณะการฟรีนะครับเดี๋ยวจะลองดู นะครับ ก่อนที่จะไปทำการแก้ปัญหานะครับอ่ะอันนี้ผมกดเกียร์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนที่ล้อนะครับ เกียร์ไหนวะ ครับเมื่อกี้เกียร์ว่างนะครับ นะครับกดเกียร์ไว้นะครับ อันนี้แผ่นครัชมีอาการคดด้วยนะครับแผ่นเหล็กครัชนะครับอันเนื่องมาจากน่าจะเป็นการขันน็อตที่ สปริงครัชนะไม่เสมอนะครับ ปกติเขาค่อย ให้ไล่เข้าขันน็อต ขันเข้าไล่ให้เสมอกันนะครับตอนนี้มันไม่เสมอแล้วนะครับ นี่นะครับปัญหาที่เกิด อันนี้ปล่อยครัชครับปล่อยครัชมันจะล็อกนะครับจะไปพร้อมกัน อันนี้กดครัช นะครับ นะครับ เดี๋ยวก็ ทำการเจียแต่งนิดนึงนะครับ เอาแบบง่ายๆไปซะก่อนนะครับเพราะว่างานเร่งนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องมาไล่บูทไล่อะไรนะครับ แต่มันนิดเดียวนะครับ มีความผิดปกติอยู่นะครับ นะครับ คือก่อนหน้านี้เขาตั้งคลัตช์ต่ำๆมาแบบไม่มีคลัตช์เลยนะครับ คือเขาก็แก้มาแบบนั้นนะครับแต่มันเกี่ยวนิดเดียวนะครับ กลไกฝั่งนั้นน่าจะมีปัญหา นะครับมันอาจจะกดออกมาเยอะไปนะครับ หรือไม่ก็ชุดข้างหลังอาจจะมีปัญหาชุดลูกปืนนะครับ เขาผ่าเครื่องเขาใส่ลูกปืนผิดเบอร์ผิดอะไรหรือเปล่าทำให้มัน เลื่อนขยับออกมานะครับ ทีนี้เราจะไปผ่าเครื่อง ก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวงบบานปลายนะครับเพราะว่าคันนี้รับ งานแค่ งานคว้านนะครับ แต่มาเจอวันเวย์แตกแล้วก็ เปลี่ยนวันเวย์ แล้วก็เปลี่ยนชามครัชตัวนี้นะครับ ทีแรกนึกว่าไอเสาตัวนี้หักนะครับ นึกว่าเสาตัวนี้หักแล้วก็มาเบียดกับแข้งนะครับ พอเปลี่ยนชามตัวนี้แล้ว นะครับไม่หายนะครับก็มาเจอตรงนี้แหละนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอทำการเจียแต่งแล้วก็ประกอบเดี๋ยวจะสตาร์ท อีกรอบหนึ่งนะครับ จะมาสรุปงานอีกรอบหนึ่งหายไม่หายนะครับ ครับผมนี่ก็ เป็นภาพที่ถอดตอนแรกนะครับ ดูนะครับห้อยสกัดตีมุนอุยปุยมากครับพี่น้องนะครับ สกัดอย่างเดียวครับ นี่นะครับมีแต่สกัดตีมานะครับบล็อกมีไม่เคยใช้นะครับ แล้วก็มาดูไส้กรองโรตารี่นะครับเพื่อนๆนี่ไม่มี mark นะครับกลับด้านนะครับใส่ไม่ถูกน้ำมันไม่เลี้ยงข้อเหวี่ยงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ซิลนะครับ ฉีกขาดนะครับ ก็ผมก็ นะครับหลังจากที่ นะครับทำการเคลียร์ห้องครัชแล้วนะครับหายแล้วนะครับ ขออนุญาตใช้เท้านะครับ นะครับ หน้าหลังนะครับ เงียบแล้วนะครับ นะครับแล้วก็หลังจากที่ เราทำการเปิด ชุดวันเวย์ครัชออกมานะครับ จากที่เขาสกัดตีไว้หมุนอุ้ยปุ้ยนะครับ ที่เขาสกัดตีไว้หมุนอุ้ยปุ้ยนะครับพังไปทั้งหมดนะครับ ที่เราถอดครัชออกมาเราก็มาเจอปัญหาหนึ่งนะครับก็คือ ตัวไส้กรองโรตารี่นะครับ ตัวไส้กรองน้ำมันเครื่องโรตารี่ตัวนี้นะครับ จะมี mark นะครับ จะมี mark นี่นะครับ นี่คือขีด mark นะครับเอาไว้ เอา mark ตรงนี้วางไว้ให้ตรงกับรูน้ำมันที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ แต่นะครับ เรา เวลาเราประกอบเราจะหันหน้าออกมาหาเราอย่างนี้เราจะเห็น mark นะครับแต่เขาประกอบมาเอาด้านนี้เข้าไปนะครับ ก็ตามรูปนะครับพอผมได้ถ่ายรูปไว้นะครับตามรูปก่อนหน้านี้นะครับ ปัญหาก็คือน้ำมันเขาให้เข้า ตรงนี้ตรงนิ้วโป้งนะครับนี่ทางเข้านะครับแต่มาออกด้านหลังนะครับ เนี่ยมาออกรูบนด้านหลังนะครับ มันมีทางเข้าทางออกนะครับใส่ผิด นะครับ น้ำมันไม่เข้าไปเลี้ยงข้อเหวี่ยงนะครับ ใส่ผิดน้ำมันไม่เข้าไปเลี้ยงข้อเหวี่ยงนะครับ แต่ดีหน่อยนะครับว่ารุ่นนี้มี รู้สึกว่าจะมี หัวฉีดน้ำมันอยู่ด้านข้างนะครับฝั่งโน้นนะครับฉีดเข้ากระบอกสูบนะครับ เพราะว่าหลังจากที่ผมประกอบไป นะครับก็มีเสียงก้านดัง ผมก็นึกว่าลูกชนฝา นะครับ แล้วก็ใจหายด้วยนะครับ ใจหายด้วยว่าน้ำมันไม่เข้ามาเลี้ยงข้อเหวี่ยงไม่สลัดไปหากระบอกสูบ อาจจะทำให้ลูกเบรกนะครับเพราะว่าผมรันยินก็ประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็เอาไปขับอีกประมาณ20กิโล นะครับ พอดี นี่แหละมาใจหายก็เพราะว่ามาเจอเขาประกอบมาร์กผิดนะครับ หลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยังไม่มั่นใจนะว่ากลัวว่าจะมีควันขาวนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีควันแล้วนะครับ สุดท้ายก็สรุปคลิปมาให้ทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับก็คือ นะครับ แผ่นครัชเทียมบางยี่ห้อ ทำให้ชามครัชเลื่อนถอยหลังออกไปนะครับเวลากดครัช ก็จะยื่นออกไปชนกับแข้งนะครับ ชามครัชจะยื่นออกไปชนกับแข้งนะครับ สุดท้ายก็นั่นแหละนะครับ เปลี่ยนแผ่นคงแผ่นครัชก็เปลี่ยนไปนะครับเอาให้เป็นของแท้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็สรุปคลิปไม่เพื่อนๆทุกท่านเพียงเท่านี้ขออนุญาตเก็บร้านก่อนนะครับดึกแล้วนะครับเนี่ยซะอาญะเลยพี่น้องเอ๋ย นะครับ ดึกแล้วนะครับเอาเคลียร์กันเสร็จนะครับพรุ่งนี้ส่งงานครับคันนี้ นะครับก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านครับสวัสดีครับ